อิสราเอล ช็อก ฮามาสประหารโจรขโมยของช่วยเหลือคาศูนย์ ชาวบ้านเชียร์ลงโทษสมุนอิสราเอล วันที่ 11 สิงหาคม 2568 อิสราเอลจงใจทำลายความช่วยเหลือนับพันตันสำหรับกาซา โดนโลกประณามการใช้ความอดอยากเป็นอาวุธ ทั้งสหรัฐและอิสราเอลไม่สนใจ ปล่อยให้มีการขโมยและสังหารชาวปาเลสไตน์ที่มารับความช่วยเหลือแม้แต่เด็กก็ไม่ละเว้น UN สรุปว่าชาวกาซาเสียชีวิตจากการมารับของช่วยเหลือที่ศูนย์แล้ว 1,900 ราย กองทัพอิสราเอลได้ทำลายความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนับหมื่นตัน ที่ควรจะถูกส่งไปยังแถบกาซา
ด้วยความสมรู้ร่วมคิดของสหรัฐ
ใช่หรือไม่ ความช่วยเหลือประกอบด้วยอาหารและยาที่มาจากรถบรรทุกขนส่งโลจิสติกประมาณ 1,000 คัน
การกระทำทำให้เกิดคลื่นการประณามจากชุมชนระหว่างประเทศ โดยเฉพาะท่ามกลางวิกฤต
ความหิวโหยเฉียบพลัน
ที่กระทบกาซา
กว่า 2 ล้านคน รายงานนี้ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกโดยบริษัทอิสราเอลกระจายเสียง KAN และได้รับการอ้างอิงโดย The Palestine Chronicle ในรายงานแหล่งข่าวของทหารบอกว่ามีพัสดุช่วยเหลือหลายพันชิ้นถูกทิ้งไว้กลางแดดเป็นเวลาสัปดาห์ เนื่องจากกระบวนการกระจายสินค้าที่หยุดนิ่ง ความช่วยเหลือถูกทำลายในที่สุดด้วยข้ออ้างที่ว่ามันเสียหาย
และไม่คู่ควรกับการใช้ ถ้าไม่ได้ส่งไปยังกาซาในทันที เราจะถูกบังคับให้ทำลายมัน แหล่งข่าวทางการทหารที่ไม่มีชื่อเรียก อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจนำคำวิจารณ์อย่างคมชัดจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยธรรม และสถาบันมนุษยธรรมระหว่างประเทศ พวกเขาตัดสินการกระทำเป็นรูปแบบของการก่อวินาศกรรมต่อความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม และการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ตามข้อมูลจาก UN และ World Food Program หรือ WFP ชาวกาซาประมาณ 500,000 คนกำลังอดอยาก ตอนนี้อัตราการขาดสารอาหารเรื้อรังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลในกาซายังรายงานว่ามีอาการขาดสารอาหารในจำนวนของผู้ป่วยเด็ก ที่มีอาการขาดสารอาหารอย่างรุนแรง ในขณะที่ผู้เสียชีวิตหลายสิบในสัปดาห์ที่ผ่านมา การตอบสนองระหว่างประเทศ เต็มไปด้วยแรงกดดันอิสราเอลที่สูงขึ้น ผู้ประท้วงพันๆคนเดินทางไปยังถนนในเมืองใหญ่ๆของโลก ต้องการการปิดกั้นและการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังกาซาทันที นายกรัฐมนตรีแคนาดามาร์คคานี ยังเรียกร้องให้มีการกระจายความช่วยเหลือในกาซาที่จะถูกยึดครองโดยร่างกายระหว่างประเทศ เรียกว่านโยบายของอิสราเอลว่า ภัยพิบัติทางมนุษยธรรม รัฐบาลอิสราเอลโต้เถียงว่า อุปสรรคในการกระจายสินค้าเกิดจากความเสี่ยงด้านความปลอดภัย และขาดความโปร่งใสจากเจ้าหน้าที่ในกาซา พวกเขาระบุว่าความช่วยเหลือบางอย่างไม่สามารถรับรองความปลอดภัยของเขาได้ ในขณะที่ความขัดแย้งอาวุธกำลังดำเนินต่อไป อย่างไรก็ตาม ผู้สังเกตการระหว่างประเทศจำนวนมาก พิจารณาถึงเหตุผลที่ไม่สมส่วนที่ได้รับสถานการณ์ความหิวโหยอย่างต่อเนื่อง และกระตุ้นให้มีการสืบสวนอย่างอิสระในการทำลายความช่วยเหลือ อำนาจภายนอกก็ได้แต่ตะโกนแต่ฮามาสลงมือทำ IOF ช็อก นักรบต่อต้านได้ทำการประหารชีวิตคนร้ายที่ขโมยของช่วยเหลือในย่านชิกระวัน กลางศูนย์ช่วยเหลือ ประกาศเปิดเผยพร้อมเสียงเชียร์กระหึ่มของชาวกาซาที่อยู่ในศูนย์แห่งนั้น สื่อปาเลสไตน์รายงานว่า นักรบคัสซัมร่วมมือกับหน่วยแอโร่ของกระทรวงมหาดไทยปาเลสไตน์กำจัดกลุ่มโจรได้สำเร็จ เพื่อรักษาความปลอดภัยและรับรองการแจกจ่ายของช่วยเหลือและสินค้าอย่างเป็นธรรม นับตั้งแต่การเริ่มต้นการรุกรานฉนวนกาซารถบรรทุกความช่วยเหลือก็ถูกขโมยและปล้นสะดมโดยกลุ่มคนร้ายที่ปฏิบัติการภายใต้การคุ้มครองของกองทัพยึดครองของอิสราเอล กลุ่มต่อต้านเคยประกาศไล่ล่าหัวหน้าแก๊งซึ่งเป็นอดีต IS ที่เคลื่อนไหวในซีเรียและอิรักมาก่อน ยังไม่มีรายงานว่าจับได้
แต่วันนี้สำแดงพลังเพื่อส่งสัญญาณเตือนว่า ต่อไปจะไม่ปล่อยให้โจรโหดพวกนี้เลือกสังหารชาวกาซาตามอำเภอใจได้อีกแล้ว กลุ่มต่อต้านบดขยี้ยานเกราะอิสราเอลพังยับ 52 คัน ส่องสไนเปอร์เก็บทหาร IOF รายวัน วันที่ 13 สิงหาคม 2568 ผู้บัญชาการภาคสนามของกองพลอัลกุดส์รายงานรายละเอียดความเสียหายที่นักรบสร้างให้กับกองกำลังยึดครองของอิสราเอล หลังจากการถอนกำลังบางส่วนจากพื้นที่ทางตะวันออกของฉนวนกาซาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา กองพลอัลกัสซัมซึ่งเป็นกองกำลังทหารของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ฮามาสได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับปฏิบัติการที่ดำเนินการตลอด1 เดือนที่ผ่านมาต่อกองทัพอิสราเอลในย่านชูจายาของเมืองกาซาซิตี้
อัลกัสซัมระบุว่าเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ได้โจมตีรถถังเมอร์คาวา ด้วยกระสุนยาซิน 105 ทางตะวันออกของย่านชูจายา วันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ถล่มบ้านที่ทหารประจำการอยู่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก กลุ่มดังกล่าวยังรายงานอีกว่า เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ได้มีการยิงทหาร 3 นายในพื้นที่เดียวกัน ส่งผลให้ทหาร 3 นายเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ กลุ่มอัลกัสซัมยังประกาศปฏิบัติการอีก 3 ครั้งในวันจันทร์ โดยยิงถล่มฐานทัพทหารอิสราเอล 2 แห่ง และ2สไนเปอร์ทหาร IOF ทำเสียชีวิต 2 นาย การปฏิบัติการร่วมกับกองพลอัลกุดส์กองกำลังอัลกัสซัมยังประกาศด้วยว่า พวกเขาประสบความสำเร็จในการโจมตีกลุ่มทหาร และยานพาหนะของอิสราเอล ด้วยกระสุนปืนโคนในพื้นที่อัลซาตา ทางตะวันตก ทางตอนเหนือของคานยูนิส ในฉนวนกาซาทางตอนใต้ นอกจากนี้กองกำลังอัลกุดส์ยังประกาศว่า พวกเขาได้ทำลายยานพาหนะทางทหารของอิสราเอล ด้วยการระเบิดอุปกรณ์ระเบิดแรงสูง ทาคิบ ขณะที่ยานพาหนะดังกล่าว เคลื่อนตัวเข้าสู่ถนนอัลอานับ ในพื้นที่อัลคาติบะ ในใจกลางเมืองคานยูนิส ก่อนหน้านี้สื่อทางการของกองพลอัลกุดส์ได้เผยแพร่ภาพที่บันทึกภาพการโจมตีด้วยจรวดต่อเมืองคิบบุตส์ของนาฮาลออส และคฟาซาอัดในฉนวนกาซา กลุ่มฮามาสและยีฮัสอิสลามปาเลสไตน์ได้เปิดฉากโจมตีกองกำลังอิสราเอลอย่างประสานงาน ขณะที่กองกำลังป้องกันอิสราเอล IDF เริ่มปฏิบัติการบุกโจมตีกาซา ยานพาหนะของทหารอิสราเอลตกเป็นเป้าโจมตีที่คานยูนิส และถนนอัลอานับส์ ขณะที่รถถังและทหารเคลื่อนพลเข้าสู่ไซทูน แม้จะได้รับการประณามจากทั่วโลก ความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้น ขณะที่อิสราเอลเดินหน้าแผนยึดครองกาซาอันเป็นที่ถกเถียง ก่อให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความรุนแรงในวงกว้าง และผลกระทบต่อพลเรือน ผู้บัญชาการภาคสนามของกองพลอัลกุดส์ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายที่นักรบของพวกเขาสร้างให้กับกองกำลังยึดครองของอิสราเอล หลังจากการถอนกำลังบางส่วนจากพื้นที่ทางตะวันออกของกาซาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา กองพลอัลกุดส์ได้เตรียมพื้นที่ไว้ด้วยอุปกรณ์ระเบิดภาคพื้นดิน รวมถึงระเบิดทาคิบและซินซัล รวมถึงระเบิดที่ทำจากเศษซากของกองทัพอิสราเอล ผู้บัญชาการกล่าว หลังจากตรวจสอบสถานที่ปฏิบัติการแล้ว ผู้บัญชาการภาคสนามยืนยันการระเบิดและการทำลายยานพาหนะทหารอิสราเอลมากกว่า 52 คันในรอบ1เดือน ในพื้นที่ชูจายะ อัลตุฟะ และอัลไซตุน โดยใช้อุปกรณ์และกระสุนปืนเหล่านี้ ผู้บัญชาการยังตั้งข้อสังเกตว่า ยังไม่มีการประกาศเหตุระเบิดรถยนต์อีกหลายกรณี ที่ติดตั้งอุปกรณ์ไว้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงและบันทึกตำแหน่งได้
ผู้บัญชาการภาคสนามกล่าวถึงผลการรบในสนามรบยืนยันว่าศัตรูได้รับการโจมตีอย่างเจ็บปวด ระหว่างการรุกรานทางตะวันออกของฉนวนกาซา และย้ำว่ากองพลอัลกุดส์ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการต่อสู้กับศัตรูต่อไป เอาแล้วไง อิสราเอลเรียกระดมชาวยิวในต่างประเทศเป็นทหาร แก้วิกฤตขาดกำลังพลหนัก วันที่ 18 สิงหาคม 2568 อิสราเอลอาการหนัก ปัญหาขาดกำลังทหารปิดไม่อยู่ บอกว่าตั้งแต่เปิดศึกทหาร IOF เสียชีวิตไม่ถึง 1,000 นาย แต่กลายเป็นว่ากองทัพขาดกำลังพลไป 12,000 นาย สถานีวิทยุ Army Radio รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า กองทัพอิสราเอลกำลังพิจารณา คัดเลือกเยาวชนชาวยิวจากต่างประเทศ เพื่อสู้รบในฉนวนกาซาเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนทหารจำนวนมาก รายงานระบุว่าการขาดแคลนทหารประมาณ 10,000 ถึง 12,000 นาย ประกอบกับการที่ชาวยิวฮาเรดี หรือที่เรียกกันว่าเป็นกลุ่มอัลตราออร์โธดอกซ์คือเคร่งศาสนา ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกองทัพทำให้กองทัพต้องพิจารณาทางเลือกทั้งหมด เพื่อเสริมกำลังทหาร ชาวยิวฮาเรดีซึ่งคิดเป็นประมาณ 13%ของประชากร 10 ล้านคนของอิสราเอล มักปฏิเสธการรับราชการทหาร เพื่ออุทิศชีวิตให้กับการศึกษาคัมภีร์โตรา โดยให้เหตุผลว่าการกลับเข้าสู่สังคมฆราวาสเป็นภัยคุกคามต่ออัตลักษณ์ทางศาสนาของพวกเขา สิ่งนี้ก่อให้เกิดความแตกแยกทางการเมืองและสังคม โดยพรรคฝ่ายค้านและประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ความพยายามของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ที่จะออกกฎหมายยกเว้นพวกเขาจากการเกณฑ์ทหาร ตามที่สถานีวิทยุกองทัพรายงานเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงที่ไม่เปิดเผยชื่อ เป้าหมายคือการดึงดูดทหารเพิ่มเติมประมาณ 700 ถึง 1,000 นายต่อปี จากชุมชนชาวยิวในต่างประเทศ โดยมุ่งเน้นไปที่ชุมชนในสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสเป็นหลัก ใครถือสองสัญชาติยากรอด มีรายงานว่าทหารสำรองจำนวนมากกำลังประสบปัญหาทางจิตใจและภาวะซึมเศร้า อันเนื่องมาจากสภาพการสู้รบในฉนวนกาซา เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว หนังสือพิมพ์ฮีบรูมาอาริฟ รายงานว่ากองทัพได้ยอมรับอย่างเป็นทางการถึงการลดจำนวนทหารลงอย่างมากเป็นครั้งแรก โดยประเมินว่ากำลังพลขาดแคลนประมาณ 7,500 นาย หนังสือพิมพ์ยังระบุด้วยว่าผู้บังคับกองทัพได้ร้องเรียนเกี่ยวกับภาระงานที่หนักหน่วง มากกว่าครึ่งแสดงความสนใจที่จะเกษียณอายุก่อนเวลา การต่อสู้ในสมรภูมิกาซายังดำเนินอยู่อย่างดุเดือด สื่ออิสราเอลรายงานว่าที่ฐานทัพอากาศ ระบบป้องกันภัยไอรอนโดมได้สกัดกั้นจรวดที่ยิงมาจากฉนวนกาซามุ่งหน้าสู่พื้นที่คิสซูฟิม ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือความเสียหายทางวัตถุ นักรบกลุ่มซารายาอัลกุส ซึ่งเป็นกองกำลังทหารของกลุ่มยีหาดอิสลาม ประกาศว่าได้โจมตีศูนย์ควบคุมและสั่งการของกองทัพอิสราเอลภายในโรงเรียนอัลฟรูกอน ทางตอนออกเฉียงเหนือของย่านไซตูนในเมืองกาซา โดยใช้กระสุนปืนคอ
กองพลอัลกัสซามเผยแพร่ภาพวิดีโอปฏิบัติการทางการทหารในเมืองจาบาลียาอันบาลัด ทางตอนเหนือของฉนวนกาซา ภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นการระเบิดของอุปกรณ์ระเบิด2ชิ้น
ที่พุ่งเป้าไปที่รถปรับดินของกองทัพอิสราเอลและหน่วยลาดตระเวนเดินทางที่กำลังรุกคืบเข้ามาในพื้นที่ สื่ออิสราเอลรายงานว่ากลุ่มนักเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการประท้วงนอกสำนักงานนายกรัฐมนตรีในกรุงเยรูซาเล็มเมื่อเย็นนี้ เพื่อเรียกร้องให้ส่งตัวเชลยกลับประเทศ อิสราเอลเผชิญกับการประท้วงครั้งใหญ่และการหยุดงานทั่วประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งจัดโดยกลุ่มครอบครัวเชลยศึก ซึ่งทำให้ชีวิตสาธารณะเป็นอัมพาต ตำรวจได้เข้าปราบปรามผู้ประท้วงนอกสำนักงานใหญ่ของพรรคลิคุดในกรุงเทลอาวีฟและจับกุมผู้ประท้วงได้หลายคน การปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงและตำรวจในกรุงเทลอาวีฟโดยผู้ประท้วงได้จุดเพลิงใกล้สำนักงานใหญ่ของพรรคลิคุดซึ่งเป็นพรรครัฐบาลตำรวจใช้กำลังปราบปรามการประท้วงจับได้หลายคน ท่ามกลางความโกลาหลทางการเมืองระดับชาติการประท้วงขับไล่รัฐบาลเรียกร้องให้หยุดยิงให้เปิดโต๊ะเจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกันที่เหลือ วันนี้กลุ่มต่อต้านก็ตอบโต้กองกำลัง IOF ที่บุกเข้าไปกวาดล้างชาวปาเลสไตน์อย่างเด็ดขาดทำลายยานเกราะรถถังทำลายศูนย์บัญชาการชั่วคราว IOF แผ่นดินอิสราเอลที่ยึดเขามาอย่างไม่ชอบธรรมร้อนเป็นไฟ รัฐบาลสายเหี่ยวสุดโต่งยังไม่หยุดก็จะนำอิสราเอลมุ่งหน้าสู่ความล่มสลายในที่สุดคนพูดอย่างนี้คืออดีตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนาฟตาลีเบเนต นายพลกองทัพสำรองหัวหน้าฝ่ายค้านคนปัจจุบันยาอีลาปิด 2นายพลเกษียณอิสราเอลเตือน IOF เจอศึกหนักฮามาสรุ่นใหม่ 40,000 แกร่งอาวุธพร้อมกว่าเดิม
วันที่ 22 สิงหาคม 2568 นายพลเกษียณอายุราชการของอิสราเอลยอมรับว่า กลุ่มต่อต้านของปาเลสไตน์กำลังฟื้นตัวและปรับตัว แม้ว่าอิสราเอลจะรุกรานมาเป็นเวลานานหลายเดือนก็ตาม กองกำลังทหารของกลุ่มฮามาส กองพลอัลกอสซัม ประกาศว่านักรบของตนได้เปิดฉากโจมตีกองกำลังอิสราเอลอย่างกระทันหัน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองข่านยูนิส เมื่อเช้าวันพุธ ระบุว่านักรบได้ทำลายรถถัง โจมตีตำแหน่งของอิสราเอลด้วยปืนครก และวัตถุระเบิด และปะทะกับทหารในการต่อสู้ระยะประชิด ภายในอาคารที่พักอาศัย มีรายงานว่าพลซุ่มยิงสังหารผู้บัญชาการรถถังเมอร์คาวาโฟ คนหนึ่ง ระหว่างการโจมตีครั้งนี้ด้วย อีกด้านหนึ่งพลเอกอิสราเอลซิฟที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว ยอมรับในการสัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุ 103 FM ว่าขบวนการกำลังปรับโครงสร้างใหม่ และกลับมาริเริ่มอีกครั้ง สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าคือฮามาสยุคใหม่ ฮามาสที่กำลังฟื้นตัว ฮามาสกำลังปรับโครงสร้างองค์กรเหมือนตอนเริ่มต้น คือเป็นองค์กรกองโจร เขากล่าว ตามรายงานของมาอาริฟเมื่อวันพฤหัสบดี
คำพูดของเขาสะท้อนถึงคำเตือนก่อนหน้านี้ของพลตรีเกษียณอายุ ยิตซักบริก ซึ่งให้สัมภาษณ์สื่อฮีบรูเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่าฮามาสได้สร้างความแข็งแกร่งให้กลับมาเท่ากับก่อนสงครามแล้ว ขณะนี้ฮามาสมีนักรบฝ่ายต่อต้านอยู่ราว 40,000 นาย ซึ่งเท่ากับจำนวนก่อนที่การรุกรานจะเริ่มขึ้น บริกเสริมว่าทหารของอิสราเอลต้องเผชิญกับความจริงที่เลวร้ายกว่าเดิม บริกปฏิเสธข้ออ้างของเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่ว่าขบวนการนี้ถูกทำให้พิการ พวกเขาไม่เคยเป็นกองทัพทำให้พวกเขาไม่สูญเสียขีดความสามารถทางการทหารตามที่เสนาธิการกล่าวอ้าง พวกเขารบแบบกองโจร มีอิสระ รบเร็วหลบเร็ว
การถกเถียงภายในอิสราเอลสะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับในวงกว้าง ว่าสงครามไม่ได้บรรลุเป้าหมายที่ประกาศไว้ รวมถึงการกำจัดกลุ่มฮามาส แม้ว่าพื้นที่ดังกล่าวจะถูกทำลายล้างเป็นวงกว้าง ซึ่งส่งผลให้ชาวกาซาเกือบทั้งหมด ต้องอพยพออกจากพื้นที่คำพูดดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่อิสราเอลกำลังเดินหน้าแผนขยายการรุกรานทางบกเข้าไปในเมืองกาซาแม้ว่าชุมชนนานาชาติจะเตือนถึงต้นทุนด้านมนุษยธรรมอันเลวร้ายจากการรุกรานดังกล่าวก็ตาม ที่หน้างาน กลุ่มต่อต้านทั้งอัลกะซัม อัลกุดส์ได้ปฏิบัติการที่ขานยูนิสกินเวลานานหลายชั่วโมง จากนั้นนักรบชาวปาเลสไตน์ได้สังเกตเห็นการลงจอดของเฮลิคอปเตอร์ อพยพทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิต
กองพลอัลกุดส์ซึ่งเป็นกองกำลังทหารของกลุ่มยิหาดอิสลามได้เผยแพร่ภาพที่แสดงให้เห็นรถยนต์ของอิสราเอลตกลงไปในกองซุ่มโจมตีที่เตรียมไว้โดยความร่วมมือกับกองพลกัสซัมซึ่งเป็นกองกำลังทหารของกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นขบวนการต่อต้านปาเลสไตน์ใกล้กับมัสยิดชีครัตวันในย่านเชจาอิยะห์ทางตะวันออกของเมืองกาซา ฟุตเทจดังกล่าวได้บันทึกกระบวนการวางแผนซึ่งรวมถึงการวางอุปกรณ์ระเบิด2ชิ้นในเส้นทางของรถถังของอิสราเอล2 วันก่อนการโจมตี หลังจากที่กองกำลังยึดครองได้ค้นหาในพื้นที่และยืนยันว่าไม่มีวัตถุระเบิดอยู่ นักรบวางระเบิดชาวาสและทาคีบในเวลากลางวันท่ามกลางเสียงเครื่องบินอิสราเอล
หนึ่งในนั้นกล่าวว่า พวกเขากำลังซุ่มโจมตีใกล้กับรถถังอิสราเอล และท่ามกลางเสียงเครื่องบินรบที่ดังอยู่ตลอดเวลา การซุ่มโจมตีส่งผลให้รถถังเมอร์คาวา2คันถูกจุดระเบิดด้วยระเบิดชวาส และทาขีบที่วางไว้ก่อนหน้านี้ รถถังคันที่ 3 ถูกจุดระเบิดด้วยกระสุนต่อต้านรถถัง หลังการระเบิด2ครั้งแรก หลังการระเบิดรถถังแล้ว นักรบได้เล็งเป้าหมายไปยังรถถังอีกคัน จากภายในบ้านที่ถูกทำลาย ก่อนจะถอนตัวออกจากที่เกิดเหตุ รบครั้งเดียวทำลายรถถังไป 4 คันรวด เล่นเอาทหาร IOF ตื่นตระหนกไม่น้อย อิบราฮิม อัลมาดุน นักวิเคราะห์การเมือง อธิบายว่าการบุกโจมตีข่านยูนิส เป็นเหตุการณ์เชิงคุณภาพที่ทำให้กองทัพอิสราเอลประหลาดใจ เขาสังเกตว่าการบุกโจมตีครั้งนี้ผสมผสานองค์ประกอบสำคัญ 3 อย่างเข้าด้วยกัน คือ การเข้าร่วมพร้อมกันของนักรบจำนวนมาก การปิดระบบเฝ้าระวัง และการถอนกำลังบางส่วนอย่างปลอดภัย เขาโต้แย้งว่าปฏิบัติการนี้แสดงให้เห็นถึงการจัดระเบียบและความพร้อมในระดับสูง และเปิดเผยให้เห็นถึงช่องโหว่ในหน่วยงานความปลอดภัยของอิสราเอลเอง อันมาดุลกล่าวว่า ปฏิบัติการนี้พิสูจน์ได้ว่า ฝ่ายต่อต้านยังคงรักษาความสามารถในการจัดการการต่อสู้ทางการทหาร ก่อให้เกิดการโจมตีภาคพื้นดินอย่างรุนแรง ในขณะที่อิสราเอลยังคงใช้วิธีการเผาทำลายล้าง โดยไม่ได้รับชัยชนะเด็ดขาด เขาสรุปว่าแม้จะมีความเหนือกว่าทางการทหารอย่างท่วมท้น แต่อิสราเอลก็ล้มเหลวในการหาข้อยุติขั้นสุดท้าย หรือบังคับให้ยอมจำนน ในขณะที่นักรบยังคงโผล่ออกมาจากซากปรักหักพัง เพื่อท้าทายแผนการยึดครองฉนวนกาซาของอิสราเอลอย่างเข้มข้นดุดัน
รบกันหนักในกาซาซิตี้ อัมกัสซาม อัลกุดส์ถล่มแหลกระยะเผาขน IOF ดับเป็นใบไม้ร่วง วันที่ 25 สิงหาคม 2568 สถานการณ์ในปาเลสไตน์ การสู้รบที่เข้มข้น ระหว่างกองทัพอิสราเอล กับกลุ่มต่อต้านแห่งปาเลสไตน์ดำเนินไปอย่างเผ็ดร้อนทุกวัน อิสราเอล พยายามรุกคืบทางบกเข้าไปในพื้นที่ขนาดใหญ่ของฉนวนกาซา แต่กลุ่มต่อต้านยังคงโจมตีกองกำลัง และสถานที่ทางการทหารภายในฉนวนกาซา ขณะเดียวกันยังยิงจรวดไปที่เมืองต่างๆของอิสราเอลเป็นระยะ
กลุ่มติดอาวุธในฉนวนกาซาได้ยกระดับการโจมตีกองกำลังอิสราเอลในฉนวนกาซา กองกำลังอัลกัสซามของฮามาส กองกำลังอัลกุดส์ของอิสลามิกจิฮาด และกลุ่มติดอาวุธอื่น ๆ ได้เปิดฉากโจมตีทหารอิสราเอลอย่างดุเดือดทั่วฉนวนกาซา โดยกองกำลังอิสราเอลได้สังหารผู้คนอย่างน้อย 37 คนในฉนวนกาซาเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม
ตามรายงานของสื่ออิสราเอล ทหารอิสราเอลเสียชีวิตด้วยอุปกรณ์ระเบิดในเมืองข่านยูนิส ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา ซึ่งพวกเขาอธิบายว่าเป็นเหตุการณ์ด้านความมั่นคงที่ยากลำบาก
ในขณะที่อิสราเอลยังคงใช้การเซ็นเซอร์ทางทหารอย่างเข้มงวด นักวิจารณ์ภายในประเทศกล่าวหาว่ากองทัพปกปิดขอบเขตความสูญเสีย เพื่อรักษาขวัญกำลังใจของทหาร แต่มันไม่สามารถปกปิดความจริงจากทหารเอง ที่จะต้องถูกส่งไปเผชิญด้วยตัวของพวกเขาเอง สื่ออิสราเอล เยดิโอตอาโรนอตอ้างอิงแหล่งข่าวทางทหารอิสราเอล รายงานว่า แม้จะมีแรงกดดันทางการเมือง กองทัพก็ยังไม่เต็มใจที่จะใช้กำลังพลที่มีอยู่จนหมด และปฏิเสธที่จะใช้มาตรการรุนแรงซ้ำอีก ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งในช่วงเริ่มต้นของการเปิดฉากทางการทหาร เต็มรูปแบบเพื่อยึดกาซาทั้งหมด สถานีโทรทัศน์ช่อง 12 ของอิสราเอล อ้างอิงแหล่งข่าวที่รายงานความขัดแย้ง ระหว่างผู้นำทางการเมืองและทางทหารเกี่ยวกับการยึดครองฉนวนกาซาในระหว่างการประชุมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา พลเอกเอียลซาเมีย เสนาธิการกองทัพอิสราเอลกล่าวว่า กองทัพไม่สามารถประมาณเวลาที่จำเป็นในการอพยพออกจากเมืองกาซาได้ เบซาเลล สโมตริช รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของอิสราเอล เรียกร้องให้ซาเมียปิดล้อมประชาชน และตัดน้ำและไฟฟ้าจนกว่าพวกเขาจะยอมแพ้ หรืออดอาหารจนตาย สื่ออิสราเอล กองทัพอิสราเอลยืนยันการเสียชีวิตของร้อยโท จากเหตุระเบิดที่เกิดจากอุปกรณ์ระเบิดของกองทัพ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ปฏิบัติการในฉนวนกาซา
อิสราเอลซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ได้เปิดฉากสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 โดยก่อให้เกิดการสังหาร การอดอยาก การทำลายล้างและอพยพอย่างถูกบังคับ โดยเพิกเฉยต่อการอุทธรณ์และคำสั่งของศาลยุติธรรมนานาชาติหลายครั้ง ที่ต้องการยับยั้งการกระทำดังกล่าว สงครามที่ยังคงดำเนินอยู่ทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้ว 62,622 ราย และบาดเจ็บอีก 157,677 ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กและสตรี ขณะที่ยังมีผู้สูญหายอีกกว่า 10,000 ราย ผู้คนหลายแสนคนต้องอพยพออกจากพื้นที่ และเกิดภาวะอดอาหารฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วอย่างน้อย 263 ราย รวมทั้งเด็ก 112 ราย